สิ่งที่ครูพูดกับบอสเสมอว่าครูต้องการให้แบรนด์นพเก้าไประดับโลก ครั้งหนึ่งนะคะสักครั้งหนึ่งที่เราอะยังยังอยู่บนโลกใบนี้ค่ะนะคะเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนภพภูมินะคะเดี๋ยวเราก็ต้องไปโลกอื่นอยู่ดีไปภพภูมิอื่นแต่ในขณะที่เราอยู่ภพภูมินี้ค่ะเราอยากทำฝันของเราให้เป็นจริงครูพูดกับบอสนะคะว่าครูค่ะจะทำเต็มพลังสุดพลังครูอยากให้คนที่กำลังดูถูกแบรนด์ครูอยู่อะค่ะว่าเป็นแบรนด์บ้านๆแบรนด์บ้านนอกแบรนด์ที่แบบ เอ่อ
ก็เหมือนพี่พรก็มาก็มาเล่าให้ฟังเนาะ
อ่า
พี่มีคนมาบอกว่าเราเป็นแบรนด์บ้านๆเอ้าก็ดีดิ
ก็บ้านจริงๆอ่า
ก็ดีดิเฮ้ยแบรนด์บ้านๆทำให้คนมีมีเงินเป็นหลักขนาดนี้ได้นี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะแต่ไอ้แบรนด์
ใช่ ใช่
เขาเรียกว่าแบรนด์ระดับห้าดาวแล้วทำให้ตัวแทนยังต้องต่อยอยู่เนี่ยเอ้ยต้องพิจารณาตัวเองนะเว้ย
อ่า เดี๋ยวโทษนะคะมีสิ่งหนึ่งที่ครูกำลังจะบอกคุณ มันจะมีสิ่งหนึ่งค่ะที่คุณจะรู้สึกว่าอะไรคู่ควรกับคุณหรือไม่คู่ควรกับคุณถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าแบรนด์ครูแบรนด์แบรนด์นพเก้าค่ะคู่ควรกับคุณคุณจะไปต่อได้แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณรู้สึกว่าแบรนด์นพเก้าไม่คู่ควรกับคุณดูดูดูต้อยต่ำดูแบบแบรนด์บ้านๆอือกูขายแล้วอายเขาหรืออายสังคม อายสังคมอายเพื่อนอายกลุ่มที่ตัวเองอยู่ คุณถอนตัวได้เลย
อืมอืม
ได้แบบง่ายๆเลยค่ะ
ไม่ต้องฝืนไง
ไม่ต้องฝืน
ครับเขาเรียกว่าฝืนนะเนี่ยถ้าถ้าอยู่แบบนี้เขาเรียกว่าฝืน
เพราะว่า ใช่เพราะว่าทุกอย่างอะค่ะมันจะคู่ควรกับเราเราจะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อเราไม่ฝืน
ครับ ใช่ ครับ
ครูถึงบอกว่าโลกออนไลน์มันมีสูตรของมันค่ะหนึ่งเราต้องสำนึกรู้คุณสองเราไม่ต้องไม่ฝืนนะคะต้องไม่ฝืนคำว่าฝืนหมายความว่าอะไรเกลียดเจ้าของแบรนด์แต่ฝืนทำโอ้โหสินค้าแม่งอย่างลาวอย่างมันนอกแต่ทำ เพราะหวังผลบางอย่างเช่น ก็ขายขายไปงั้นอะบ้านนอกมากเลยแบรนด์บ้านๆแต่เฮ้ยดันเกิดผลลัพธ์เฮ้ยคนนี้กินก็ดีคนนั้นกินก็หายคนนั้นกินก็รักคนนี้กินก็มาขายต่อคนนี้ก็มาเปิดบิลเฮ้ยเป็นพันบิลห้าพันก็เลยอยู่ต่อเพื่อผลประโยชน์เพื่อผลประโยชน์แล้วก็เพื่อสิ่งที่ตัวเองได้โดยไม่คำนึงเลยว่ากำลังดูถูกอยู่ว่าของบ้านนอกของบ้านๆเข้าใจนะคะแต่ผลลัพธ์ดันคาตาถูกต้องไหม
ครับ
ครูอยากแนะนำคุณเลยค่ะต่อให้คุณฝืนไงคุณก็ไม่สำเร็จหรอกนะคะคนสำเร็จก็คือคนที่เขามีศรัทธาเท่านั้น ครูจะบอกเลยมันไม่มีอะไรอะค่ะเหมาะกับทุกคนบนโลกใบนี้ สินค้าของครูอะค่ะไม่ได้ไฮโซ แต่ครูจะพาสินค้าของครูไประดับโลกให้ดูแค่นั้นเอง คุณไม่ต้องห่วงนะคะเราไม่หนีคุณไปไหนแล้วเราทำได้มากกว่าที่คุณคิดอีกเยอะค่ะ
ครับ
นี่ขนาดติดโควิดนะคะเรายังไม่หยุดทำเลยเพราะฉะนั้นถ้าโควิดไปเมื่อไหร่เราทุ่มสุดตัวเราไปสุดโต่งเลยนะคะบอกคุณแล้วนะ
ตามจริงอ่ะแผนนะแผนที่
โอ้แผนเรายิ่งใหญ่มากเลยนะคะบอกเลย
เราเออแผนเราเราปีนี้ปีนี้ทั้งปีเนี่ยคือเราจะทุ่มการโฆษณาการทำเนี่ยเยอะมากแต่คราวนี้พอมาเจอภาวะแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็ต้องปรับเปลี่ยน
ใช่ค่ะ ใช่
ปรับเปลี่ยนไปในทางที่สอดคล้องไปทางนโยบายของทางภาครัฐนะครับทำได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วกัน
ค่ะ อืมใช่ค่ะเราสองคนจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เพราะฉะนั้นคุณก็ออกมาทำในสิ่งที่คุณคิดว่าดีที่สุดสำหรับคุณละกัน
นะ นะครับ ครับ
เออฉันทำดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉันก็ดีได้อีกเรื่อยๆแบบเนี้ยค่ะนะคะโอเค